นี่นะครับเผื่อใครงบน้อยๆแต่อยากได้คุ้มๆนะครับ สิบห้าแรงดีเซลนะครับ มีผานจิ้มฟางให้
สวัสดีครับคุณสุธนอ่ะ คุณสิริการยางครับนี่ น้องคนนี้ครับมันจะตากฝนนะพอดีเอามาจอดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปล้างนี่หนึ่งแสน สามหมื่นสองพันบาทสิบสามแรงดีเซลสภาพผมบอกเลยครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สวัสดีสวีดัตนะครับคุณลูกค้าทุกท่านนะฮะกับเหมือนเดิมนะครับกับกิจกรรมนิฮอนโมโนยาร์ดไลท์นะครับวันนี้วันอะไรวะ
พุธครับ
วันนี้วันพุธนะครับพบกันวันพุธนะครับวันนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ นะจ๊ะวันนี้ชุ่มฉ่ำอากาศจะดูมึนๆตึงๆหน่อย
นิวทำไงได้เป็นแฟนตัวยงคุณพี่วินต้องติดตามบ่อยๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์บ่อย
สัจโจน้อยครับวันนี้ใครได้เสื้อ
ๆวันนี้วันนี้คุณพี่เมธแต่พี่เมธได้ไปแล้วอ่ะพี่เมธกับคุณ
ต้องเป็นคุณยุทธพงศ์หรือเปล่าครับวันนี้
คุณวิจิตรเป๋ก็เหมือนจะ
เดี๋ยวก่อนอย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ
ได้ไปแล้ว
คนแรกเข้ามานี่คุณยุทธพงศ์เนาะ
อันนั้นมันคนชื่อชื่อชื่อขึ้นเฉยๆพี่ว่าเข้ามาแล้ว
เหรอสวัสดีครับเนี่ย
อ๋อไม่มีอีกมีอีกมีอีก
อ่ามีอีกเหรอโอ้ย โอ
น่าจะคุณนิพ้นธ์
ยอ้าววันนี้ให้คุณนิพนธ์ไปเลยดีกว่า
คุณวิจิตรได้ไปยังครับคุณวิจิตรเป๋อินตะเทียมอ่านชื่อผิดไงขออภัยด้วยนะครับ
หรือเราให้คุณวิจิตรคุณวิจิตรเข้ามาก่อนใช่ไหม
เหมือนคุณวิจิตรได้ไปแล้วหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด
อ๋อเหรอ คุณวิจิตรเอสขอให้วันนี้ให้คุณอะไรนะ
ใช่ นิพนธ์คุณนิพนธ์กุลชาลิต
นิพนธ์นะ อ่า คุณนิพนธ์ ส่งไซส์เสื้อส่งที่อยู่ส่งเบอร์โทรศัพท์เข้าไปใน inbox นะครับคุณได้เสื้อนิฮอนโมโนนะครับ original box ด้วยนี
เลื่อยวงเดือนเหลื่อป่ะครับ
เลื่อยวงเดือนช็อปตัดว่าให้วัวไม่มีครับหมด
เลื่อยวงเดือนเหมือนจะหมดนะครับ
นะฮะ อ้าว
เลื่อยวงเดือนน่าจะหมด
จ้าวงเดือนไม่มีใบมีแต่ตัวเนี้ยอ่ะลองดูอ่ะเนี่ยแต่ไฟบอกก่อนนะจ๊ะไฟร้อยสิบนะครับพ่อแม่พี่น้อง
อืม
ไฟไม่ใช่สองร้อยยี่สิบนะจ๊ะโอ้โหสวัสดีเลยนะครับคุณลูกค้าทั้งหลาย ไม่ต้องพูดกันเยอะเหมือนเดิมแหละกดแชร์ก่อน กดแชร์แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับสวัสดีคุณสุรศักดิ์ด้วยนะครับ นะครับสวัสดีคุณสุขสาร
อยากได้อะไร รีบเลยนะครับวันนี้
อ่าคุณนิคนขอบคุณมาแล้วขอบคุณครับไม่เป็นไรขอให้เข้ามาดูเราแล้วก็แสดงความยินดีกับคุณลูกค้าทั้งหลายนะครับที่ได้ อัปเดตสถานะเป็นแฟนตัวยงกันด้วยนะฮะนะครับแล้วก่อนตอนนี้ขอเถอะ ขอหน่อยนึงนะกดแชร์กดไลค์ให้หน่อยนะจ๊ะ
อ่ารถไถยกล่องตอนนี้มีคัน เอาคันคันน้ำเงินไปไหนแล้ว
คันไหนครับคันนี้คันนี้เหลือคันนี้อ่ะ
นู่น เหลือคันนี้นะครับ
อ่ะคุณธัญรัตน์ครับเอสมีให้ดูคันเดียว
สามแรงครึ่ง ไอตอนนั้นขายยังพี่ตัวใหญ่อะ
คุณ ไหนครับ
เอายังเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนก็ได้
ยังฮะตัวนั้นอ่าคุณธัญรัตน์ถ้าคุณธัญรัตน์อยากจะได้ยกพรวนดินยกล่องคันนิดนิดหน่อยหน่อยคันเล็กๆจิ๋วๆคันนี้เอาไปเลย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย สาดดินยกล่องได้ครับ ไฟฟ้าร้อยสิบราคาเท่าไหร่มาดูที่ร้านของมันมีราคาไม่ตายตัว
อ่า รถไถมีตั้งแต่สิบแรงขึ้นไปนะครับถึงยี่สิบสามสิบแรงเลยอยากได้ตัวไหนบอกเลยครับ
อืม ใช่ โรตารี่เรามีเมตรยี่เรามีเมตรห้าลองเข้ามาดูนะจ๊ะยันมาสองหมื่นกว่าบาทนะ
มีเม็ด มีเม็ดสามสองหมื่นสี่ครับแล้วก็มีเม็ดแปดสองเม็ดสี่อ่า
อืม เออ ใช่สองหมื่นกว่าบาทนะครับ
สวัสดีครับแชร์ให้แล้วขอบพระคุณมากครับ
โอ้โหขอบคุณเลยครับคุณอนุสรณ์อนุสันหรืออนุสรณ์นี่แหละ
อ่า
บอกไปแล้ว
นี่นะครับเครื่องตัดหญ้าสะพายเพียบเลยราคามีตั้งแต่ สามพันหกร้อย ถึง สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ
อ่ะว่าไปแล้วก็กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยจะแชร์ลงกลุ่มก็ได้จะไม่ลงกลุ่มก็ได้แชร์ลงตรงไหนแชร์ไปเถอะขอให้แชร์นะจ๊ะ คุณนิดฮอด
มากีตาร์
เครื่องพรวนดินเบิร์ด อ๋อเครื่องพรวนดินมีไม่ใช่รถลืมไปแหมโทษที
นู่นนู่น
รถเครื่องพรวนดินนี่เพียบเลยครับคุณอะไรนะคุณคิดฮอด
อ่า
นี่เลยนี่เครื่องพรวนดินนี่เพียบเลย อ่านิดฮอตนี่เครื่องพรวนดินนะครับราคานี่มีตั้งแต่ สี่พันห้าร้อย ไปถึง ห้าพันสี่
เครื่องตัดยางขายหมดแล้วนะครับติดจองหมดแล้ว
ร้อยอ่า เลือกเอาเลยเลือกเอาเลยจ้าเครื่องตัดหญ้าเดินตามตัดหญ้าเดินตามตอนนี้เหลือ เหลืออยู่ตัวแดงนี่เลยครับกล้องมาดูตัวแดงหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสีแดงน่าเล่นตัดสับเดินได้อ่ะผมแนะนำเลยคุณธนวุฒิ
Golden Star นะครับ
เออ นิวครับแจ้งคุณลูกค้าด้วยครับถ้าจองสินค้าวันนี้ฟรีตรวจเช็คแต่ต้องรอนะจ๊ะ
อ่าตอนนี้คิวตรวจเช็คอยู่วันที่สิบเก้าเดือนหน้านะครับ
เอ
เดือนนิดๆ
อนะครับสิบเก้าเดือนหน้านะจ๊ะคุณลูกค้าวันนี้ถ้าชอบอะไรแคปรูปส่งลงไปใน inbox
ไป ถอยนั่งขับ
เอาไปเลยคันนี้สองแสนสาม
สี่ สองสามสี่นะครับ
เลขสวยอ่ะคุณอนุรักษ์
อ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับศาสตร์ดินเดี๋ยวเปลี่ยนใบให้นะครับแต่ไม่ได้ให้ใบนี้ไปนะเปลี่ยนเป็นใบศาสตร์ให้นะครับตัวนี้เครื่องห้าแรงหกแรง
อืม อ่ามานี่ครับคุณอนุรักษ์ครับ คุณอนุรักษ์จ๋า
สวยๆเลย
นี่ฮะคุณอนุรักษ์สภาพผมไม่ต้องพูดเพราะว่าสวยอยู่แล้วไม่ยังไม่ถึงพันชั่วโมงนะครับเจ็ดร้อยนะฮะแล้วก็ราคาอยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันบาทไอ้สองแสนสองแสนสามหมื่นสี่พัน
เฮ้ย สองแสน
อ้าวคุณเกษตรถามมาร้านอยู่ไหน
ร้านอยู่ถนนบายพาสบางบ่อนะครับบางนาตราดกิโลเมตรที่ยี่สิบเจ็ดฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับมาไม่ถูก inbox มาได้เลย เดี๋ยวส่งแบบชมให้
ฮะคุณอนุรักษ์ครับเห็นแล้วพามาดูแล้วเนี่ยตอบอะไรหน่อยว่าคุณอนุรักษ์เนี่ยมีเงินถึง สองแสนห้าหมื่น ไหมเพราะรถอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นสี่พัน เท่านั้นพร้อมใช้หรือว่าจะเอาเล็กกว่านี้สภาพแบบนี้สองเพาหนึ่งแสนสามหมื่นสองพันผมมีนะจ๊ะเออ บอกหน่อยคุณอนุรักษ์เอสพามาดูแล้วเอสบอกเลยสองคันเนี้ยคุณชอบคันไหนคุณบอกงบมาเลยอ่า
อยากได้คันอื่นๆนะครับ อยากดูรูปรบกวนทัก inbox ไปนะครับ เดี๋ยวเราส่งรูปไปให้ชมนะครับ
ฮะ อ่ะว่ามาจ้าเม้นมานะครับคุณลูกค้าอยากจะรู้อยากจะเห็นอยากจะได้อะไรเนี่ยเม้นมาหน่อยเอสจะได้พาไปดูได้ถูกนะครับถ้าไม่เม้นเนี่ยเอสไม่รู้นะว่าคุณลูกค้าอยากจะดูอะไรอยากจะทราบอะไรฉะนั้นเม้นมาเถอะไม่ต้องเกรงใจ เม้นอะไรได้เม้นมาเลยอยากตอบนะฮะอากาศดี เม้นมาเร็ว อ่าหนึ่งชั่วโมงจากนี้นะครับคุณลูกค้าใส่เต็มมาเลยนะครับเอสจัดให้มานี่
รีบนะครับ วันเสาร์นี้เราอาจจะไม่ได้ไลฟ์นะครับ แจ้งไว้ก่อน
อ่า
อาจจะอาจจะเดี๋ยวแจ้งอีกทีนึงนะครับ
อ่า อ่าแจ้งแล้วก็ present หน่อยครับเรามีอะไรกิจกรรมอะไรบ้างครับ
อ่าแล้วตอนนี้นะครับ มีโปรพิเศษ
เอ
มานะครับ
อ
รถขนสินค้า
อืม
ราคาบางคันนี่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
อืมอ้าวคุณสิริ บอกว่าขอดูคันที่แสนกว่าค่ะไปฮะแกนเบียร์สิบสามแรงมาเลย คุณ คุณสิริการยางเตรียมตัวให้พร้อมผม confirm ว่าคันนี้สวยมากมากเลยเอ็ดบอกเลยรับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังนะครับถ้าเราพาไปดูเพราะเราสแกนแล้วว่าสวยมากนะครับราคาเนี่ยก็แสนต้นๆไม่ถึงกว่าด้วยนะครับ เตรียมเลยนะครับคุณสิริการยางเอส confirm เลยบอกสวยจริงสภาพสวยมากสภาพเอสให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่เหลือเนี่ยเราจะ confirm สินค้าทุกอย่างให้พร้อมใช้งานเลยนะจ๊ะ
แล้วก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
คุณณัฐวุฒิรถตัดหญ้าเมื่อกี้เดินได้นะเดินได้ครับไม่ต้องเข็น ตัดสับเลยไม่ต้องเข็นเครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับคุณณัฐวุฒิ
เดินนะครับ เดินหมดเลย
อืม
แล้วก็มีคันนี้นะครับ เผื่อใครงบน้อยๆ แต่อยากได้คุ้มๆนะครับ สิบห้าแรงดีเซลนะครับ มีผังจิ้มฟางให้
สวัสดีครับคุณสุทนอ่ะ
แปดพันบาทเอง
คุณสิริการยางครับนี่ น้องคนนี้ครับมันจะตากฝนนะพอดีเอามาจอดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปล้างนี่หนึ่งแสน สามหมื่นสองพันบาทสิบสามแรงดีเซลสภาพผมบอกเลยครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณสิริครับตอบไปหน่อยว่าดูแล้วเป็นยังไงบ้างพี่เอสครับรถขนสินค้าที่ครับ
อ่าเดี๋ยวคุณสุพิมลเดี๋ยวผมพาไปดูอยู่หน้าร้านนะครับ
อืม
พาไปดู
อ้าว
ลืมถ่ายรูปพอดีฝนเพิ่งหยุด
คุณสิริครับ โอเคไหมครับผมบอกเลยสวยแต่จองรถตอนนี้คุณสิริครับจองรถเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาเท่านั้นแล้วก็รอประมาณเดือนหนึ่งอะเดือนเสร็จ คุณสิริครับตอบไปนิดนึงเอสพามาดูแล้วคันขอดูคันที่แสนกว่าๆค่ะคันนี้เลยจ้าหนึ่งแสนสองหมื่น หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันบาทพร้อมใช้นะครับคูโบต้าแกนเบียร์สิบสามแรงดีเซล
ม้วนฟางก้อนกลมมีครับ มีทั้งเดินตามแล้วก็ติดหลัง พี ที โอ เลย ราคาเริ่มตั้งแต่ ห้าหมื่น ปลายๆนะครับ
จ้า อ่ะ คุณสิริเอสน้ำหนึ่งถึงห้าถ้าคุณสิริไม่ตอบอะไรมาเอสจะเดินนะครับมีโรตารี่ไหมครับมีครับนี่ฮะ นี่ครับโรตารี่มีมาอยู่แล้วพรวนได้เลยครับ
พูดอยู่ในนี้เลยนะครับ
โรตารี่เนี่ยกว้างประมาณเมตรสิบเมตรสิบเอ็ดเลยอ้าวมา มาเลยครับคุณสิริครับบอกเลยว่าสวยมากคุณสิริเหลืออย่างเดียว firm เรื่องน้ำมันเครื่องเอ่ยดูแลว่าซีลตรงไหนรั่วมั่งและเราก็จะแปลภาษาไทยให้สิ่งสำคัญคือตอนนี้รอเอสนิดนึง รอคิวตรวจเช็คนิดเดียวเท่านั้นครับแต่บอกเลยคุณสิริสวยแล้วก็คุ้มกับค่าเงินที่คุณจะจ่ายด้วยนะครับ ฮะสวยอยู่แล้วลูกค้าผมสวยทุกคนที่เป็นผู้หญิงจ้ะอ่า
แล้วก็แจ้งนะครับเผื่อใครอยากได้ นี่โปรโมชั่นนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นกว่าบาท ใครอยากได้มาคุยกันลดน่าจะมี ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ มาคุยกันนะ
เฮ้ยเสียงตากล้องเบาจังบอกหน่อยวันนี้ตากล้องไม่ค่อยสบายนะจ๊ะ นะฮะเนื่องจากว่าตากล้องลุยงานหนักนะครับทั้งหน้าเว็บทั้งแอดมินเขาเป็นหมดเลยนะครับก็เลยอาจจะมีวันนี้อาจจะป่วยนิดนึงนะคะ เครื่องขัดคอนกรีต เครื่องเท่าไหร่คะสิบสามแรงดีเซลครับคุณสิริ ผมยังไม่ไปไหนอ่ะจนกว่าคุณสิริจะจองผมอ่ะอ่ะ อ่ะคุณสิริครับ
หนึ่ง
เครื่องสิบสามแรงดีเซลบอกเลยเครื่องสวยถ่ายน้ำมันเครื่องนี่ขับสบายเลยครับคุณสิริ ผมบอกเลยคุณไม่ต้องกลัวครับคุณมาถูกทางแล้วตัวนี้สวยจริงเอสเก้าพูดได้เลยสวยมากๆครับ เอส confirm สวยมากจริง บอกเลยสวยครับคุณสิริจองก็แค่ cap รูปเข้าไปส่งลงไปใน inbox นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาเท่านั้นนะครับคุณสิริครับ แล้วรอคิวหน่อยนะจ๊ะ ตอบเป็นมาเลยถ้าไม่ตอบเอสนับหนึ่งถึงห้าเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในแล้วนะจ๊ะ
แล้วก็แจ้งไว้นะครับ ใครอยากได้รถขนสินค้านะครับ เตรียมตังค์ไว้ดี เราจะมีโปรโมชั่น
บอกโปรไปเลยบอกโปรไป
ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เออ จริงๆมีบางตัวให้โปรเลย
เอ อโอ้โห
มาเลยครับ
บอกไปแล้วสิบสามแรงดีเซลค่ะ
อ่า ใครว่างนะครับ เข้ามาหน้าร้านได้ มีโปรพิเศษให้นะครับ
ตักขึ้นรถลดไปเลยตั้งแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บางคันเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เริ่มเริ่มมือ
เออ
ปลายครับ
รถพรวนดินสัตว์ดินสีน้ำเงินเหรอครับคุณภาคินปะ คุณสิริผมให้เวลาคุณสิริตัดสินใจนะครับ
คุณคุณสมศรีอยากได้ก่อนก็
เอ่อคุณสมศรีถ้าอยากได้ก็ทักเอสมานะครับเอสยินดีเลยใครก็ได้เอส open เอส open
มาตรฐานเรา
คุณภาคินครับสัตว์ดินสีน้ำเงินตัวเมื่อกี้ไม่แพงแล้วคุณภาคินเอาไปได้เลยครับรถสวยรถใช้ได้สัตว์ดินเหมือนกันนะครับตอนเนี้ยเป็นงานศาสตร์ดินเลยล่องแคบๆครับคุณภาคินแต่คุณภาคินจ่ายเงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่รอคิวตรวจเช็คหน่อยนะจ๊ะคิวตรวจเช็คอยู่ไปถึงวันที่สิบเจ็ดกลางเดือนหน้าเลยนะ
โอเคครับ เดี๋ยวไปคุยกัน inbox ก็ได้
ขอบพระคุณครับคุณสิริครับ คุยใน inbox คุณสิริจะขอลดราคานะครับ
ไม่มีรถนะครับ
เพราะเราจะไม่ลดให้ <laughs> คุณสิริไปคุยใน inbox เนี่ยคุณสิริอย่าไปลดราคานะครับเพราะเราจะไม่ลดให้ อ่ะ คุณภาคินครับคุณภาคินคุณภาคินครับคุณภาคินเอาไปเลยตัวเนี้ยหนึ่งหมื่น สามพันห้าร้อยบาทพร้อมใช้ นะครับซื้อในไลฟ์พร้อมใช้ฟรีตรวจเช็คไปเลยครับคุณภาคิน เบนซินสี่จังหวะเครื่องคาวาซากิแบรนด์ตัวนี้โอเล็กแน่นอนนะครับรถเนี่ยนะครับฉะนั้นเอาไปเลย
เครื่องสับมีเริ่มตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ อยากเห็นสภาพรบกวนทัก inbox ไปเลยจะส่ง
รูปให้ดูนะครับอ้าวกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะถามมาเม้นมาครับ
สวัสดีคันใหญ่
อ่ะขาดินคันใหญ่ไปเลยครับกล้องไปก่อนเลยไปก่อนเลย
รอบนี้เสาร์ที่แล้วเนาะมายี่สิบกว่าคัน ตอนนี้เหลือสองคัน
จ้ะ อ่ะเหลือคันหนึ่งอ่ะคุณลูกค้าดูเลยสาดดินแต่เราทำใบทำด้ามให้นะ
ทำใบให้ใหม่
เออทำใบให้ใหม่ราคาโคตรถูกมากเลยหมื่นห้า
หมื่นห้าเอง
หมื่นห้าใครจะซิ่วคันนี้เดี๋ยวเราทำใบ standard เป็นใบพวนไปก่อนไหม
ใบเป็นใบ
ใบศาสตร์ไปเลยนะอ่า standard เราใส่ใบศาสตร์ให้เลยนะคุณลูกค้าสนใจคันนี้หมื่นห้าเครื่องใหญ่ยกล้องได้หมุนแฮนด์ได้ใครสนใจหมื่นห้าเอาไปเลย
คันสุดท้ายนะครับ
คันสุดท้ายนะจ๊ะเครื่องประมาณห้าแรงนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า
คุณแมนนี่สวัสดีครับ
อ่าว่ามาครับอยากได้อะไรหรืออยากจะจองอะไรเม้นมาบอกมาบอกความต้องการของคุณลูกค้ามานะครับเอสพร้อมจัดให้เลย
ดูรถเทียบรถบรรทุกสินค้าลูกค้า
อ่ะ อ่ารถบรรทุกสินค้าลูกค้าครับไปฮะ
แดง อ่า สีแดง
ทักมาเลยครับเอาเฮ้ย คุณภาคินทักเข้ามาก่อนนะใน inbox อ่ะเดี๋ยวเราเราทักไปก่อนไม่ได้ครับคุณภาคินต้องทักเข้ามาก่อนแล้วก็ cap รูปส่งลงไปใน inbox ครับ
กับบ๊อบแคทมีคันหนึ่งนะครับ เป็นโคมัสุเอส
ระวังมิจฉาชีพด้วยแจ้งไปดิ
เค
เออมิจฉาชีพเยอะว่ะ เมื่อเช้า คุณ ลูกค้าก็ส่งเฟซให้ดูด้วย ลูกค้ามีทำไมมันมิจฉาชีพช่วงนี้มันเกิดเยอะเหลือเกินไหม
อ่า แล้วก็เออลืมแจ้ง
มีรถตักอเนกประสงค์ไหมครับ
มีคัน
บ๊อบแคทมีนะเข้ามาเลยสวยด้วย
บอกนะครับ เดี๋ยวส่ง
ปั๊มแรงดันคุณ เอ็น เอส มีเพียบเลยมาเลือกเหอะของมันเยอะอะแล้วก็มี สามหมื่น ด้วยไดเรกยันมาเครื่องเจ็ดแรง เครื่องตัดหญ้าเอาไปเลย สามพันเก้าร้อย ถึง ถูกสุด สามพันหกร้อย
เห็นอยู่แป๊บ
อ้าวว่ามาว่ามาผมบอกราคาให้หมดเลยนะเออเอสบอกราคาให้หมดนะถามมา
รถเหมือนคันแดง
อยู่ข้างหลังมั้งครับ อยู่
นี่ไง ตาจะแตกแล้ว
อ้าวอยู่ข้างหน้าแล้วครับ
ครับ
อ่าดูเลยดูเลยครับ
ดูให้ชัดเลย
ดูชัดชัดนะครับแท็กสวยนะเอสบอกเลย เออมีแท็กยางไหมครับแท็กยาง inbox เข้าไปส่งซีรีส์ส่ง number ไปนะฮะแต่รอของนานอยู่เราหานี่ก็นานพอสมควรสวัสดีครับคุณบุญส่ง
สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคร สนใจอะไรอยากได้อะไรข้างใน
อะไร อ่าเม้นมาครับคุณลูกค้าเห็นอะไร เฮ้ยวะ
มีแต่ เก้าพันเก้า กับ เก้าพัน นะครับ
มี คุณ มี เก้าพัน ครับ เก้าพันเก้า คนสองจังหวะขับสี่สองใบตัดครับ อ่า คุณอาจจะพิมพ์ผิดก็ได้อาจจะพิมพ์เป็นเลขหกเลขเก้าเป็นเลขหกก็ได้ นะฮะ
โอลิฟไม่มีครับไม่ได้หายเลย สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับฝากคนละนิ้วนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
อ่านิ้วไหนก็ได้ครับสะดวกนิ้วไหนกดนิ้วนั้นเลย เออ สะดวกนิ้วไหนกดนิ้วนั้นฮะ <laughs> บ่นอะไรคุณเอสโหคุณอานนท์ คุณอานนท์จะซื้ออะไรกับผมเนี่ยคุณอานนท์มาซื้อนานมากแล้วคุณอานนท์ก็ไม่เคยมาเลย
Dumper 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 อ่านี่
dumper มีคันหนึ่งครับเหลืออยู่สามพัน
สามหมื่น
สามหมื่นเท่าไหร่นะ
ห้าร้อยบาทเอ้ยถึงหรือเปล่า
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนเหลือคันหนึ่งดำได้ครับนี่คันนี้เลย
มีดำนะครับ
คันนี้ขายแล้ว เหลือคันเออคันนี้แหละที่ยังอยู่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ล้อแท็กนะครับ
ขอบพระคุณคุณเมธครับร้านพี่อยู่ตรงไหนครับ
ตั้งอยู่ถนนบายพาสบางบ่อนะครับบางนาตราดกิโลเมตรที่ยี่สิบเจ็ดฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับ
เออ
ไม่ทันกด inbox ไปเลย inbox ถามมาเลยนะครับ
จ้า อ่ะ
ร้านอยู่ไหน
ใครถาม dumper dumper มาแล้วครับนี่เอาไปเลย สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับกระบะกว้างประมาณเมตรหนึ่งนะครับรถเบนซินสี่จังหวะบอกเลยถูกมากจากเคยขาย สี่หมื่นห้าพัน เหลืออยู่คันนี้ถูกมากเลยเหลือ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ดำได้นะบรรทุกได้ห้าร้อยกิโลใบพรวนดินเดินตามเท่าไหร่ร้อยกว่าบาท
ร้อยยี่สิบถึงร้อยแปดสิบบาทนะครับถ้าเป็นของรถพรวนดิน
อืม
แต่ถ้าเป็นรถใหญ่ก็สองร้อยกว่านะครับ
อะไรเนี่ย ดูหน่วยก้านเครื่องตัดหญ้าดิอาจ๊ะจัดให้ อ่าหน่วยก้านอยู่ตรงนี้นี่เครื่องตัดหญ้าเรามาเดินทางนี้เราจะมองเห็นกว่านิวนิว คุณณัฐวุฒิสนใจคุณณัฐวุฒิเอ็ดบอกเลยไอ้คันสีแดงอะเอาไปได้เลย ตัดหญ้าหน้าบ้านอะแล้วก็คุณคุณปาล์มนะครับ เก้าพันเก้าร้อย มีอยู่นะเห็นไหม อ่าคุณปาล์มดูเลยนั่นเห็นยัง เห็นยังไอตัวเนี้ยจะเป็นเพลาคว่ำเครื่องยนต์สี่จังหวะไอตัวสีแดงเครื่องยนต์สี่จังหวะแต่เป็นเพลา ทดนะครับเครื่องตั้ง ดูแลมันทันง่ายๆราคาเนี่ยก็ไม่แพงมาก หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย เป็นเจ้าของได้ครับคุณณัฐวุฒิ คุณณัฐวุฒิเอสบอกเลยมันเดินได้ สนใจตัวเนี้ยน่าใช้เอสบอกเลยคุณณัฐวุฒิราคาก็ไม่แพงหน่วยก้านดี อ่าบอกเลยหน่วยก้านดีครับแข็งแรงคงทาง เชื่อผม
เครื่อง Honda หกจุดห้า แรงไม่น่ามีนะครับ มีแต่พวกยันมากับคูโบต้า
อืม ยันมาคูโบต้ามิซูนะครับ อ่ะ ว่ามาเอสพามาดูแล้วคุณณัฐวุฒิพิมพ์จองมาเลยดีกว่า พิมพ์จองให้ชื่นใจแต่รอคิวประมาณเดือนกว่าๆนะจ๊ะอ่า พิมพ์มาพิมพ์มาครับอยากจะทราบอะไรมาเดี๋ยวเอสตอบให้อยากจะเห็นหน่วยก้านตัวไหนบอกเลย เดี๋ยวเอสจัดให้เลยมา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  เม้นมาจ้าเม้นมา มีคอยไฟเครื่องโอ้คอยไฟอย่ามาหาเลยครับของของผมมันมีตัวเดียวอันเดียวแล้วหาให้คุณลูกค้าไปนี่ก็นานกว่ามันจะมีของให้เราจะสงวนสิทธิ์ไว้ให้ member เออเราจะสงวนสิทธิ์ไว้ให้ member <laughs> นะครับแล้วก็มีเบอร์ตรงไหมครับเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามสามเจ็ดหกนะครับศูนย์
เออ อ่า
ได้ไหมเนี่ยศูนย์ไม่ได้ครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง แปดสองแปด สามสามเจ็ดหกครับโทรมาเลยเบอร์ออฟฟิศนะจ๊ะ
พี่พี่ด้านหลังมาน่าจะมี
อ่านี่เลยครับนี่อ่ะหันหลังเลยครับ เครื่องชิดไม้มีเปล่าครับยังรออยู่มีครับเครื่องชิดไม้ อ่า
ไฟร้อยสิบนะครับ มีชุดไม้เพียบ
ส่องเลยส่องเลยครับกล้องโพสไปเลยครับเครื่องชิดไม้ดูเอานะจ๊ะว่าชอบทรงไหน
รถคนดิน
อ่ารถพรวนดินมี
ประสาทดินเหลือสอง
สาดดินเหลือสองคันพรวนดินหลังเต่ามีครับคุณอะไรเนี่ย โกนนัคแมโอ้โหชื่อเรียกยาก คุณโกนนัคแมมีของนะ จะมาดูที่ร้านหรือจะซื้อในไลฟ์เลยก็ได้รอคิวนิดนึงเครื่องปั่นไฟมีมาเลือกนะฮะ รถไถนาหมด เดินตามหมดเอ้าขอดูรถสาดดินเอ้า เก้าพันหก มีเหรอไอ้หกพันเก้าอ่ะ
เก้าหมื่น ต้องเป็นชุดเก่าแล้วนะผม
เออ หกพันเก้า เนี่ย
ยกล่องล้อเดียว เอาใกล้ๆแล้วกันพี่ ยกล่องล้อเดียวราคาอยู่ที่ประมาณ แปดพันกว่าบาท
อืมส่วนใหญ่จะแปดขึ้นนะ
เจ็ดพันสองเอง
เออ
เพิ่มอีกสามร้อย
เอาคันนี้ไปนี่
เจ็ดพันสองนะครับ
เจ็ดพันสอง เอาไหม คุณ เอส เอ็ม พี